คลิปจบแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับผมพี่น้องปองป่ายสู่สุคนครับผม มื้อนี้บ่าวเต๋า สิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆบ้านนะครับผม มื้อนี้บ่าวเต๋าจะ มาตัดหญ้าพี่น้องครับผม เป็นวันวันหยุดเนาะครับผมบ่าวเต๋าก็เลยว่าสิมาตัดหญ้านะครับผมที่มัน รกรอบบ้านนี่นะครับผม สำหรับพี่น้องผู้ใดที่กำลังติดตามบ่าวเต๋าอยู่นะครับผมบ่าวเต๋าก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะครับผมพี่น้อง นะครับผมจับมือกันไว้ติดตามกันไว้เด้อครับผม กำลังใจนี่บ่าวเต๋าบ่ลืมดอกครับผมบ่าวเต๋าก็สิ ส่งกำลังใจไปเยี่ยมฮอดบ้านหมดละครับผม สำหรับพี่น้องผู้ใดที่ติดตามบ่าวเต๋าแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเต๋านำเด้อครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมเป็นช่องน้องใหม่ครับผมพี่น้องครับผม มาติดตามชีวิตบ่าวเต๋าลองเบิ่งนะครับว่า แต่ละมื้อบ่าวเต๋าสิพาเฮ็ดคลิปหยัง ลงหยังเนาะครับผมแต่ว่าก็สิพัฒนาคลิปของตัวเองให้มันดีที่สุดล่ะครับผมพี่น้องนะครับผม จับมือไปนำกันนะครับผม สำหรับช่องที่เฮ็ดใหม่ๆเหมือนบ่าวเต๋านี่ครับผมก็อย่าฟ้าวท้อเนาะครับผม อ่ากดเบิ่งคลิปแล้ว กะมาฟังบ่าวเต๋าบ่เว้านะครับผมว่า มันเป็นจั่งใดมันท้อคือบ่าวเต๋าเว้าบ่ บ่าวเต๋าก็ท้ออยู่เด้ครับผมแต่ว่าก็มีแรงบันดาลใจในการเฮ็ดคือเก่าแหละครับผมพัฒนาคลิปตัวเองต่อไปนะครับให้มันดีที่สุดล่ะครับผมกลับไปเบิ่งช่อง YouTube หลายๆช่องนะครับให้มัน ให้เรียนรู้ไปครับผมพี่น้องให้เรียนรู้แล้วพัฒนาต่อไปนะครับผม นะครับผมก็เบิ่งช่องใหญ่หลายๆช่องนะครับผมก็ได้แรงบันดาลใจมานะครับผม สู้ต่อไปครับผมพัฒนาต่อไปนะครับผม สำหรับพี่น้องผู้ใดเบิ่งอ่าคลิปบ่าวเต๋าแล้วนะครับผมก็ให้กำลังใจผมแหน่เด้อครับผมจับมือไปนำกันเนาะครับผม ให้มันถึงฝั่ง เป็นไดครับผมช่วงนี้พี่น้องเป็นไดครับผม เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกันแล้วเราไปนะครับผม อากาศก็หนาวแล้วเนาะครับผม ดูแลสุขภาพกันนำเด้อครับผมพี่น้องนะครับผมดูแลสุขภาพกันนำนะครับผม อากาศมันเริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับผม ทางฝั่งอุดรเฮาทางนี้ก็ เกี่ยวข้าวกัน ใหญ่ละครับช่วงนี้เกี่ยวข้าวเอาข้าวขึ้นเล้านะครับผม วังอ่า วังลอยกระทงวันนั้นก็ลมวีลมว่อนนะครับผม อ่ เป็นกำลังใจให้ทุก ทุกบ้านนะครับผมสุผู้สุคนนำกันนะครับผม อืมเป็นกำลังใจให้กันอย่าทิ่มกันเด้อครับพี่น้องครับผม มื้อนี้บ่าวเต๋ากับบ่มีหยังหลายนะครับมื้อนี้บ่าวเต๋ากับสิพาพี่น้องมา ตัดหญ้านะครับผมหญ้ามันขึ้น หกครับผมรอบบ้านนะครับผม สิมาตัดหญ้าให้เบิ่งนะครับผมแต่ว่า ก่อนที่จะตัดหญ้านะครับ ก็เลยสิแนะนำพี่น้องซะก่อนว่าเครื่องตัดหญ้านี่ อ่ามันอันตรายส่ำใดนะครับผมถ้าเราบ่เรียนรู้มันก่อนบ่เช็คเบิ่งมันก่อนเนาะครับผมพี่น้องอยากให้ผมนี่อยากให้พี่น้องใส่ใจมันนะครับผมก่อนสิตัดหญ้าทุกครั้งนะครับผมให้ตรวจเช็คสภาพเครื่องยนต์ซะก่อนเนาะครับผมพี่น้องเป็นห่วงเป็นใยกันครับผมซ้ำพี่น้องกันเนาะครับผม อ่าโอเคครับผมพี่น้องครับผม นี่ครับผม เครื่องตัดหญ้าเนาะครับผม ที่บ่าวเต๋า จะแนะนำเลยนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมเช็คมึงเลยนะครับผมว่าใบตัดนี่ครับผม อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์บ่หัวน็อตนี่ หมุนหมุนแน่นบ่นะครับผมเป็นห่วงตรงนี้มากที่สุดนะครับผมเพราะว่าผมเห็นในคลิปหลายๆคลิปนะครับผม มันอันตรายเกิดจากตัวนี้แหละครับผมอยากให้พี่น้องมาสังเกตก่อนจะตัดเลยนะครับผมก่อนจะเอาไปตัดหญ้าเนาะพี่น้องเนาะเป็นห่วงกันนะครับผม นะครับผมเช็คเบิ่งหัวน็อตว่ามันหมุนอยู่ โอเคอยู่บ่นะครับผมหมุนแน่นอยู่บ่นั่นแหละครับผมนะครับผมเช็คเบิ่งนะครับผม อืมอันนี้จะเป็นแบบสะพายนะครับผมพี่น้อง จะเป็นแบบสะพายนะครับผม นั่นแหละก็มาเช็คต่อนะครับผมว่ามันอยู่ในสภาพสมบูรณ์บ่นะครับผม มีน็อตโตใดหลุดบ่นะครับผม นะครับผม อยากให้พี่น้องสังเกตเบิ่งเนาะครับผม อืมแล้วก็เครื่องยนต์นะครับผมต้องเช็คต้องเช็คน้ำมันเครื่องนะครับผมต้องเช็คน้ำมันเครื่องนะครับผม อืมถ้าจะรักษาเครื่องยนต์ได้ดีต้องเช็คน้ำมันเครื่อง ดูๆนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนาะครับผมพี่น้องอ่าน้ำมันเขาก็เติมน้ำมันเบนซินเนาะครับผม เติมเข้าไปนี่นี่นะครับผมพี่น้องนะครับผม อ่า โอเคนะครับ ตอนนี้บ่าวเต๋าได้สำรวจเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าเอามาฝากพี่น้องสะก่อนก่อนก่อนที่พี่น้องจะไปตัดนะครับผม ก็เลยมาทายบอกกันสะก่อนนะครับผมว่าให้เช็คสภาพ นะครับผมเช็คสภาพคันเร่ง เช็คสภาพเครื่องยนต์นะครับผมเนี่ยครับผม เอาง่ายๆเช็คเช็คทุกอย่างแหละครับผมผมพี่น้องก่อนตัดเนาะ นะครับ อ่า โอเค ตอนนี้บ่าวเต๋าพร้อมแล้วครับผมจะไปลุยตัดหญ้ารอบบ้านน้ำกันแล้วครับผมพี่น้องไปลุยครับผม
โอ้ยอย่าหัน
ลุยครับผมพี่น้อง